เมื่อกี้ก็ลงรถแทรมที่สถานีเบซายิตนะฮะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆเดี๋ยวจะเดินไปที่ Eminönü นะไปที่ Spice Bazaar นะฮะ แต่วันนี้นี่ร้านค้าปิดมากเลยนะปิดเกือบทุกร้านเลยอะ ส่วนแกรนด์บาซาร์นี่ปิดแน่นอนปิดแน่นอน แถวนี้ก็ปิดหมดเลยอะ ไม่รู้ Spice Bazaar ปิดหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ทางเข้า Spice Bazaar นะหรือ Egyptian Bazaar นะเปิดด้วยวันนี้ คนเยอะมาก นี่ก็คือ Egyptian Bazaar นะหรือว่า Spice Bazaar นะกลิ่นเครื่องเทศเต็มไปหมดเลย นี่ร้านนี้ขายถั่วขายเครื่องเทศนะฮะตรงนี้เลยเครื่องเทศสีสันสดใส ไม่รู้อะไรเป็นอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆเนี่ย น่าจะมีอยู่ในอาหารเช้าที่กินที่โรงแรมแน่ๆส่วนข้างบนนี่สวยมาก เอามาแขวนไว้เลยเนี่ย ก็จะเป็นขนมบัคคาว่านะครับหลากหลายชนิด นี่เลย ก็จะเป็นแป้งน้ำผึ้งนะครับแล้วก็มี เม็ดถั่วพิทาชิโอบดนะฮะ น่ากินมาก แต่ก็หวานมากด้วย อันนี้ชานะครับชาดอกไม้แล้วก็จะวางมาขายแบบนี้นะ นี่นะเมื่อกี้มาซื้อขนมร้านนี้นะ ก็เป็นโลคุมนะครับเหมือนกับเป็นแป้งนะเป็นแป้งเหนียวเหนียวหนึบหนึบนะหวานหวานอร่อยดีตรงนี้มีหลายรสชาติแล้วด้านในก็มีถั่วด้วย ส่วนถ้าเป็นขนมแบบนี้จะเรียกว่า Turkish Delight นะฮะอย่างนี้ นี่เลย มีหลายแบบมากเลือกไม่ถูก กำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดี ร้านนี้ก็ขายเนื้อแปรรูปนะครับเป็นแบบเบคอนนะ เป็นเนื้อแห้งเนื้อเค็มนะแล้วก็มีเหมือนเป็นกุนเชียงไส้กรอกนี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะ หน้าตาจะประมาณนี้นะฮะ ของพวกนี้เขาก็จะขายเป็นกิโลนะเช่นถั่วอย่างนี้นะครับแล้วก็ขนม ลูกอมเมื่อกี้นะฮะก็ขายเป็นกิโลนะ Turkish Delight ก็ขายเป็นกิโลนะนี่เลย อันนี้การเข้าไปใน Spice Bazaar นะฮะก็จะผ่านจุด ตรวจสัมภาระอย่างนี้จริงๆก็ผ่านได้เลยนะ นี่ก็ทัวร์มาลงคนเยอะมาก นี่เลยด้านหน้า Spice Bazaar นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ใครหาไม่เจอก็ตรงนี้นะฮะคือ Spice Bazaar นะฮะ แล้วก็ปึ๊บ ทางนี้ก็คือท่าเรือ Eminönü นั่นเองนะ ส่วนตรงนี้ก็คือโบสถ์ บรรยากาศหน้าเยนิคามินะฮะ คนเยอะมาก ตรงนี้ก็จะเป็นหน้า Spice Bazaar นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหน้า Spice Bazaar นะครับ เดี๋ยวจะเดินต่อไปสถานที่ต่อไปนะ อาจจะเป็นที่ สุดท้ายที่เหลือแล้วนะครับ ที่อยากจะไปนะเดี๋ยวตามไปนะ จะไปดูอะไรนะครับ เดี๋ยวจะพาไปนะฮะนี่เลย Spice Bazaar นี่คือบรรยากาศหน้า สุเหร่า เยนิคามินะนี่เลย คนเยอะมากนะตรงนี้ก็เป็น Spice Bazaar นะครับ ส่วนข้างหลังนี่ก็เป็น อะไรสักสุเหร่าหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทาง Eminönü ทางนี้นะครับ นี่ก็คือท่าเรือ Eminönü นั่นเองนะ คนเยอะมากๆ ฟ้าใสมากเลยวันนี้บริเวณสะพานกาลาต้านะ ที่ท่าเรือ Eminönü นั่นเองนะ แล้วก็มีผู้คนนะครับ มานั่งเล่นกันตรงนี้นะ นี่เลย อากาศดีขนาดนี้คนตกปลากันเยอะมากดูดิ ฟ้าใสมากวันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือขายขนมปังปลานะ แล้วก็พอถัดจากเรือขายขนมปังปลาเนี่ย ก็จะเป็น ตุกยอนะ ตุกยอนะ เป็นท่าเรือของตุกยอที่นั่งเรือข้ามช่องแคบบอสฟอรัสบอสฟอรัสทัวร์นั่นเอง นี่เลย ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็น กาลาตาทาวเวอร์นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเฮลิกนะฮะ ที่มีรถไฟเมโทรสาย M2 นะครับ ข้ามสะพานตรงนี้นะ นี่เลย แล้วก็จะไปจอด ที่ตักซิมสแควร์ด้วยนะ เรือเยอะมากนะครับ เป็นเรือข้าม โกลเด้นฮอร์นนะฮะอันนี้ นี่เลยตึกโย ตรงนี้ก็คือคึกคักกับการตกปลามากเลยนะ โอ้ นี่เลยปลา ได้เยอะเลยนะเนี่ย ตกปลากันอย่างคึกคักมาก แล้วทีนี้บนสะพานกาลาตาวันนี้เนี่ยก็ไม่มีรถวิ่งนะ รถไฟก็ไม่วิ่งแทรมก็ไม่วิ่งนะ เพราะว่าเขาปิดงานแข่งมาราธอนนะฮะ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะนั่งรถอะไรไปสนามบินดีนะ เพราะว่าที่ขึ้นรถบัสก็ไกลนะฮะ ที่ขึ้นรถไฟ ใต้ดินก็ไกลนะ เพราะว่ารถแทรมมันไม่วิ่งนะ จะพาเราไปถึงตรงนั้นเนี่ย ก็รีบคิดก็อยากไปรีบขึ้นนะ ถ่ายรูปเราก็อยากถ่ายนะ เนี่ยอยากถ่ายให้เห็นความคึกคักนะฮะ ของทุกๆวันนะฮะ ในทุกๆเวลาของอิสตันบูลนะฮะ วันนี้ยิ่งอากาศดีนี่คึกคักแน่นอน ออกกันมาเต็มเลย คนเยอะ นี่ก็คือรถแทรมจอดค้างอยู่เงี้ย อันนี้เขาวิ่งมาราธอนกันเสร็จแล้วนะฮะ คนเยอะมาก ก็ยังปิดถนนอยู่นะครับ รถรางไม่วิ่งนะ ถ่ายให้ดูโรงแรมก่อนกลับนะฮะ ตรงนี้ก็คือโรงแรมซูเดโคเนกนะฮะ แล้วก็ถ้าเดินไปทางถนนเนี่ยไปถึงตรงนั้นอะตรงกลางนะก็จะเป็นสถานีรถรางเลยนะครับ นี่เลย นี่คือโรงแรมนะ ซูเดโคเนก เดี๋ยวจะเดินทางกลับไปสนามบินตุรกีนะฮะ สนามบินอิสตันบูลนะ เดี๋ยวมาเริ่มต้นที่นี่ก่อนแล้วกันนะ ด้านในตรงนู้นก็จะเป็นสถานีรถไฟเก่านะฮะ คลาสสิกมาก นี่มาถ่ายรูป อันนี้ในพิพิธภัณฑ์รถไฟนะ ที่สถานีรถไฟเลยนะฮะ นี่เลย ก็สามารถเข้าได้ฟรีนะครับ ใครว่างก็เข้ามาดูได้นะ อันนี้ก็เป็นโมเดลของรถไฟนะครับ ในวันเปิด เป็นรถไฟฟ้านะฮะ ในวันเปิดสถานี เซอร์เคซินะ เซอร์เคชินี่นี่เอง นี่ก็มีรถไฟสมัยก่อนนะนี่เลย รถไฟรูปแบบต่างๆ อันนี้ก็ให้ดูบริเวณโซนคนขับนะ เป็นรถไฟรุ่นหนึ่งแน่เลย น่าจะเป็นรุ่นเดียวกับโมเดลวันนี้แน่เลย นี่ อาจจะเป็นรุ่นเดียวกันนะ แล้วก็เป็นบริเวณคนขับนะฮะ นี่มีอันนี้ด้วยนะ คอนสแตนติโนเปิล แอเดรียโนเปลนะ โอ้เก่าแก่มาก อันนี้ก็เป็นตู้รถไฟสมัยก่อนนะฮะนี่เลยนะครับ Railway Albums in Turkish Republic นะฮะ อันนี้ก็เป็นรูปของมุสตาฟาเคมานอาตาตุกนะฮะ กำลังนั่งรถไฟนะครับ นี่ก็คือของเก็บสะสม เกี่ยวกับรถไฟต่างๆนะมีรูปธงรูปถ่ายมีโมเดลรถไฟ นะครับมี ตะเกียงที่ใช้ในรถไฟสมัยก่อนนะนี่เขาก็จำลองห้องทานอาหารนะครับของ Istanbul Express นะครับนี่เลย นี่มีเปียโนด้วยนะครับ นี่อลังการมาก Istanbul Express นะฮะ นี่ก็เป็นสถานีอิสตันบูลสมัยก่อนนะ ก่อนที่จะมาเป็นซึเคชินะ อันนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าที่ดินการรถไฟเนี่ยได้บริจาคให้กับ จัดสร้างเป็นโรงพยาบาลรักษาวัณโรคนะ แล้วก็เลยเอาเครื่องมือทางการแพทย์มาให้ดูนะนี่เลย นี่ก็เป็นเครื่องมือผ่าตัดนะครับเป็นหลอดดูดเลือดนะครับหลอดเก็บเลือดนั่นเองนะ แล้วก็เป็นแอมยานะครับ แล้วก็มีเครื่องพิมพ์ดีดรุ่นต่างๆนะครับนี่เลย เครื่องพิมพ์ดีดเครื่องโทรเลขในรถไฟนะ นี่อย่างอันนี้ก็เป็นเครื่องโทรเลขนะครับที่ใช้ในรถไฟนะ นี่ แล้วก็เป็นเครื่องมือสื่อสารสำหรับรถไฟนะครับไอ้นี้ก็เป็นโคมไฟแบบเก่านะที่เขาไว้ส่องไฟอ่ะเคยเห็นในหนังนะที่ถือแล้วก็ไฟมันก็จะส่อง เป็นเหมือนไฟฉายสมัยก่อนนะนี่เลย นะ นี่เลยโอเรียนเอ็กเพรสนะครับที่จาก อิสตันบูลนะครับมุ่งหน้าไปสู่ปารีสนั่นเองนะครับนี่เลยแล้วก็มีเรื่องเล่าบอกนะครับเนี่ย จากอิสตันบูลนะครับ ไหนละ นี่เลยนะสีเหลืองนะมุ่งหน้าไปสู่ปารีสตรงนี้นั่นเอง นี่อลังการงานสร้างมาก มีภาพนี้ด้วย ตรงนี้ก็เป็นที่ทำการ นะครับของพิพิธภัณฑ์นะ โอเคหมดแค่นี้ตรงนี้ก็เป็นสถานีรถไฟ เซอร์เคชินะแล้วก็เมื่อกี้ก็คือเดินมาทางนี้เลยก็เป็นสถานีรถไฟเก่าตรงนี้นะ ส่วนพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็อยู่ตรงนี้เลยตรงนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะฮะ ก็มาลำลึกความหลังนะครับของ สถานีรถไฟอิสตันบูลที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยรุ่งเรืองมากนะครับแล้วก็เป็นจุดมุ่งหมายนะครับและเป็นต้นทางของโอเรียนเอ็กเพรสนะครับนั่นเองนะรถไฟหรูนะครับ ที่อยู่ในนวนิยายนะครับแล้วก็ภาพยนตร์นะครับเรื่อง Murder in the Orient Express นั่นเองนะครับสนุกมากนะครับลองไปหาดูนะฮะ